สวัสดีค่ะ วันนี้ Raat ผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้รัฐก็จะมาอัปเดตต้นถั่วพุ่มที่เราทำคลิปการปลูกถั่วพุ่มไปแล้วเนาะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตว่าต้นเขาโตได้ขนาดไหนแล้วนะคะ ก็ใบจริงเขาก็เริ่มออกมาเยอะแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นต้นถั่วพุ่มของเรามีประมาณห้าต้นนะคะ เราก็เห็นไหมคะ เขาก็แตกยอดแตกกิ่งออกมาให้เราได้เห็นแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราก็ดูเห็นไหมคะ ก็เราก็จะปลูกง่ายๆนะคะ ฉบับหลังห้องในกระถางของเรานะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลำต้นส่วนตรงรากเขานะคะลำต้นโคนต้นเนาะเราก็จะยาวขึ้นไปเลยนะคะ เป็นเนี่ยค่ะ เป็นถั่วพุ่มของเรานะคะ เราก็จะกะว่าให้เขาเลื้อยในริมระเบียงตรงนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอลุ้นว่า เอ๊ะ เขาจะให้ผลเราไหมนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเอาออกมาให้ดูแบบนี้เห็นไหมคะ เป็นการเพาะถั่วพุ่มปลูกถั่วพุ่มแบบง่ายๆนะคะ เราก็ค่อยลองปลูกเนาะ วันนี้ก็พามาอัปเดตว่าเขาโตขึ้นเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาค่อนข้างโตขึ้นเยอะ เยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ปลูกถั่วพุ่มแบบง่ายๆนะคะ ก็เป็นบรรยากาศเนาะ ริมระเบียงของเรานะคะ ไว้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมอีกอีกด้วยกันนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็ thank you for watching my video. See you again next time. Have a nice day. Bye bye ขอให้มีความสุขในคลิปปลูกผักแล้วเห็นผักสีเขียวเนาะ ออกยอดใหม่แบบนี้เราก็จะมีความสุขนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะธรรมชาติก็จะมีมดเห็นไหมคะ บ๊ายบายค่ะ